นมัสการครับปูครับ
เออเริ่มต้นเด้อ เขียนเอาเด้อเขียนเอาเลขอะเลขประจำวันพุธเด้อวันพุธ
ครับผม
วันพุธวันพุธ วันพุธวิ่ง
เดี๋ยวเด้อปูเด้อเดี๋ยวเขียนจักเบิดก่อนเด้อบอกซ่าๆเด้อปูเด้อ
เขียนเป็นตารางกันก็ได้ตารางเลย
เขียนเป็นตารางบ่ปูบ่
ตาราง6ตัว
ปุ่ม
อีกเป็นตาราง6ตัว
เขียนเป็นตารางหกตัวก่อนเนาะปูเนาะ
ประจำวันพุธ
เดี๋ยวเด้อเฮ็ดตารางก่อนเด้อปูเด้อ เอาตารางเป็นไดแน่ปูมีเลขหยังแน่
284
284แถวเทิง
594
284 5
94
9เอาเลขมันซ้ำกันตัวนี้ปู เอามันสิบ่เบิ้ลซะบอกว่านี่บัดนี้ปู
แต่ว่ามันก็ มันมาบนมาโดดแล้วที่บนงวดนี้ก็ได้
เนาะปูเนาะ
เมื่อบานี้เขียนเอา บานี้ เขียนวิ่ง2ตัวกัน
วิ่งสองตัววิ่งบนให้วิ่งล่างปู
วิ่งมันก็ทั้งบนทั้งล่างแหละวิ่ง
อ๋อให้สองตัววิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะเอา บัดนี้วิ่งสอง
78 78
วิ่ง7กับ8เนาะปูเนาะ วิ่ง 7จับคู่เลยบัดนี้จับคู่
บานี้จับคู่ให้
จับคู่ บนข้างล่างจับคู่ปู
3ตัวเลยที่จับให้
โอ้เอาจับคู่สามตัวบน
จับคู่
มีตัวไหนเนี่ยปู
5 5 9
5
5 9
5 5 9บ่ปู
งาน
โอ้ยมันเบิ้ลตัวนี้บ่ปู
เบิ้ลข้างหน้าแล้วมักเบิ้ลข้างหน้าไม่หาเก้าเอามันมีหาเก้าอยู่นี่นะนี่ละอยู่ข้างหน้านี่ละเลยเอาหาเก้าเลยบัดนี้ สองตัวนี้บัดนี้เอาหางเดียวเท่านี้เนี่ย
โอ้งวดนี้ให้หางเดียวโคโลเลย
บัดนี้บ่อันคันเอาสำรองอีกจักคู่นึงก็ได้เอา4 3 5
4 3 5ปู
4 3 5คู่
เอา4 3 5อันนี้ในส่วนของเลขบนเนาะ
บัดนี้สองตัวบัดนี้
มานี่สองตัวสองตัวบนเนาะปูเนาะ
สองตัวล่างเนาะ
โอ้สองตัวล่างเอา สองตัวล่าง
28 28
สองตัวล่าง28
28
28ครับปู
28ครับ17
28กับ17เอาเข้าทางแล้วบัดนี้มีเลขหนึ่งมานำแล้ว
28กับ17
ครับ
ตอนนี้ละเอาตอนนี้ละ เอาหลายๆมันไม่ออกคนสิเพิ่นสิงู
<laughs>
ก็ได้ขอโทษขออภัยมันขอโทษขออภัยมันเนี่ยเด้อจะที่ให้ อันอ้วนวันพลาดมันเขาว่าไรอ้วนมันเลยมาตกพลาดตกลง
อ๋อบ่เป็นหยังดอกปู่เอ้ยเลขคำนวณทั้งหลายแหล่น่ะบ่เข้าจักคนงวดวังหนึ่งหั่น
จังหวะน่ะเบิ่งคือกันเนาะ
ครับบ่เข้าจักคนก็บ่เป็นหยังดอก FC เพิ่นเข้าใจอยู่ดอกมันมีถูกมีผิด งวดนี้ล่ะ
บัดนี้เอาสูตร
มันผิดแล้วมันดีเด้บัดนี้ปู่
600,000มาเนี่ย
โอ้มีสูตร600,000เอาสูตร600,000บัดนี้ผมก็ลืมถามตัวละเนาะปู่เนาะ เอาสูตร600,000บัดนี้
3 4 5
เดี๋ยวปู่เขียนสูตร600,000จักบาทกัน
3 4 5
สูตร600,000 3 4 5เอาเขียน3 4 5ปุ่ม สูตร600,000 3 4 5
บาดนี้เลขดับ หลักหน่วยบนหนึ่งคือเรา
ดับหลักหน่วยบน
ว่าหันเขาดับบนแต่ว่าโอ้หลักหน่วยดับหลักบนนี่มันมาสองคือเขาเห็นบ่มันมาหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ดับหลักหน่วยบนครับ
บาดนี้
หลักหน่วย
เลขหกตัว
ดับหลักหน่วยหนึ่ง
เลขสูตรหกตัวไป หนึ่งหนึ่ง
ล่างมีดับบ่ปู
บ่ได้เฮ็ดนะ
โอ้ล่างบ่ได้เฮ็ดเนาะปูเอาว่าต่อบัดนี้ปู
บาดนี้ก็เลขที่มาด้วยกันนี่ก็คือ654
เลขที่มาด้วยกัน เอาเลขที่มาด้วยกันเอาแบ่งเครื่องเนี่ย มันหลาย มันหลาย
มันหลาย
แบ่งเครื่อง เลขที่มาด้วยกันบัด
เลขที่มาด้วยกัน 654
ครับ 654สิมาน้ำกันมันว่าปู
654นะ
เอา654ปูเอา
บาดนี้ถ้ากันศูนย์ถ้าศูนย์มานี่มันสิว่า04กับ08ตัวเด้
คันสมมติว่าศูนย์มาสิมา04กับ08
ตอนนี้ว่าตัว04กับ08ตัวนี้ก็ขันมา
ครับผม คันศูนย์ยังมาอีกวันต่อไป
04 08
คันในกรณีติดศูนย์
คันมันติดศูนย์นั่นเดี๋ยวมันสิมาแค่นี้
ครับผม
อย่างนี้ตัวเน้นมานี่
ตัวเน้นปูตัวเน้น
เน้นล่าง28
เน้นล่างเนาะ เน้นล่างเน้นล่าง
ข้างบน 59
เน้นล่าง28ข้างบน59เด้อปูเด้อ
559 559บน
559บน2ตัวคือ59เนาะปูเนาะ มีอันใดอีกวันนี้ปูมีเลขสูตรหยังอีกเข้าน่ะ
สูตร6ตัวมันก็มีอยู่หรอกแต่ว่าเอาใช้น้ำกันละเอา4 3 5ใช้หรอละ
โอ้เอา4 3 5ใช่แล้วเนาะ
4 3 5
โอ้ยงวด
สูตร6 ตัวมันก็มี275 463เท่านี้ละ
ครับ โอ
สูตร6 ตัว
้ ครับผม2
ไปเขาติดหลายแล้ว
ครับผม
เริ่มสิเต็มนางกระดานแล้ว
ครับผมเอามันได้การแล้วจำนี่ก็ได้ เอาว่าเพิ่นว่าหลายงวดที่ผ่านมาก็หัวกระหลุดนี่นี่ล่ะปู
แต่ว่ารอแต่ต้องแมวแต่ละบัด
ว่าถ้าน้องแมวครับเสียผูกข้อเนาะปูเนาะ
แต่ว่า ฝันนั่น ฝันว่าปลาบืนขึ้นมาหาสองตัวเนี่ย
ฝันว่าปลาเบินขึ้นมาหาสองตัว ฝันเมื่อใดล่ะปูฝันเมื่อใด
บืนมาฝันนี่ละฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่ามันบืนมาแล้ว พอทำมาแล้ว มันเตะเขาหน้าต่างไหม
ปลาเต้นเข้าหน้าต่าง
เขาหน้าต่างกุฏิเต้นสองตัวปลา เป็นปลาคอเนี่ย
โอ้
ปี28แล้วก็ วิ่ง7กับ8นี่ละปลามันก็มี7มี8
27 28นี่แหละเนาะปูเนาะ หน้าต่างตีเป็น 4เด้อปูเด้อ428
ก็เลยฝัน
427โลดแล้วล่ะปู
อะไรกันนะแต่ว่ามันนี่ฝันหรอฝันหรอที่ว่าบานี้มันอยู่ในสูตรมันนี่มัน28อยู่ข้างหน้าละ28
ครับ
284นี่นะนี่ฮะตัวนี้เอาว่าเป็นลัก คือกันได้เลยมัน
ครับ เอา428 284ก็แม่นละตัวนี้เข้าฝันตัวนี้ปูนี่
จังว่าล่ะที่เขาฝันได้ก็เลยเน้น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 28
ครับ
มันเจ็ดขึ้นมาแล้วมันก็ลงไปลางก็เก่าเด้ลงไปหนองมัน
เอา ลงไปหนองแปลว่าเป็นเลขล่างแล้วปูนี่
เดี๋ยวมาบอกแม่ปลามาให้โชคไว้ว่าที่แม่ป่าว่าได้เหรอ
ปลาเบ้าได้
มาให้โชคได้นี่มาทั้งสองเขาก็เมียเนี่ย
โอ้เฮ้ยที่แม่นพุ่มอยู่ละนั่นเนาะเพิ่นมาให้โชคบ่เหรอปูเหรอ
จังว่าก็เลย ได้มา28
โอ้มัก28ให้ว่าเน้นก็คืองวดนี้ก็คือเน้น28นี่ในส่วนของเลขคำนวณปูนี่เนาะ
สอง เน้นคำนวณสองได้
ครับ แต่ว่าเฮาสิไปทาเลขไอ้น้องแมวมาประกอบกันอีกทีนึงนะปู แล้วก็
คน
เลขเสียกผูกคอคนตายเนาะปูเนาะ
ละ ก็ฝนตกดี
ใส่กับปู
แต่ว่าฝนตกดีฝนตกแรง
ครับ
ว่าจริงๆบ้านนี้โอ้ยจืดมาครั้งเลย
ครับเจื้อนแล้วกันฝนตกก็ได้เพิ่นบ่ได้เทหินเทปูนเทหยังบ่น้ำวัดปู
เจ๊จะเข้านาวัดนี่เหรอ หนทางบ่ได้ที่หนทาง
โอ้ความหมายน้ำเดินกับบ่ได้เทหินเทคอนกรีตอีหยังดอกแม่นบ่ปู
เปิด พัฒนาบุญสุดไปสร้างหลายบุญไปว่าหลายทั้ง เจ้าสมบูรณ์
โอ้
คันสร้างโอ้ยพวกมิตรที่ว่าสร้างเห็นบ่ได้ ไปหาคนเงินนี่เขาจะสร้างให้ฟรี
ครับผม แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้สร้างเขาเจ้าอยากเอาธรรมชาติไว้เนาะปูเนาะ
จะให้ต้นไม้ไว้อยากให้ ก็ต้นไข่นี่แต่ มีต้นไม้นี่ ต้นไม้ขึ้นมาก็เป็นป่าอย่างนี้เลย
ครับ อ้าว บาดนี้กัน เลขก็ได้เลยนี่บาดนี้ปูอวยพรแน่อวยพรแน่ปู
ตัดที่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้โยมพอ บุญ พารวย
สาธุ
นะครับยังอีกก็ต้องแล้วล่ะ
บุญน้ำโชค
อาโซ่
บุญนะ
ยำโซ่
ครับ
เนี่ยกดไลค์ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเด้อ3-4ช่องแล้วช่องนี้เนี่ยผู้จำบ่ค่อยได้
ครับผม
ไม่ดิ ไอ้ต้องแบบกดไลค์กดแชร์เพิ่นเนี่ยก็ ขอโทษขอหันมันหลุดวันนี้บ่หลุดวันนี้เขาเตรียมเนี่ย
ครับ
แต่รอเพิ่งเงินน้องแมวต่อไปอีกอะไอ้นี่คนสุขคนเจริญเนี่ย
สาธุ
พอถึงตั้งใจก็ แต่เต้
เอาจังไดรบกวนปูซ้ำนี่เด้บัดนี้ปู
367 เจริญพรโยมเจริญพรมีความสุขความเจริญ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อปูเด้อขอบคุณหลายๆเด้อปู
เมื่อนั้นโทรมาอยู่แต่ว่าได้รับมันมีงานเนี่ย
ครับผมครับบ่เป็นหยังปู
มาเบิ่งโอ้โทรมาเรื่องบ่ได้โทร
ครับผมครับบ่เป็นหยังปู
งานหลาย บุญบ้านนี่บุญเบิกบ้านหลายอย่างนี้ก็บุญเบิกบ้านเนี่ย
ครับผม
เอาเจริญพรเจริญพร
ครับครับครับ